ก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Dark midNight กันอีกเช่นเคยนะ ผมหายไปนานมากเลยนะ <coughs> และตอนนี้ก็ไม่สบายด้วย วันนี้ผมจะมาเล่นเกมSeven Knights เอ๊ะเดี๋ยวนะ แย่แล้วกูลืมชื่อเกม Seven Knights Adventure ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ละผมเป็นพวกประเภทขี้ลืมนะ อันนี้เป็นตัว collab ของสุขาวดีอเวจีนะหากใครไม่เคยดูก็ไปดูได้นะ ก็ ผมยังไม่เคยดูอะอยากดู ค่อยหาเวลาว่างไปดูอะผมอะ แหมเน็ตช้าเหลือเกิน ถ้าเน็ตช้าไม่แน่ก็เกี่ยวกับ iPad ผมนี่แหละ โอ้โอ้กระตุกกระตุก ขณะนี้ frame rate ต่ำมะเนี่ยปรับให้มันต่ำสุด ได้มาแล้วตัวเลือก ก็ที่ผม ทำคลิปในวันนี้ก็เพื่อจะแบบมาทำจริงๆจังๆสักทีนะคลิปหลายที่ผมไม่ทำนี่คือขี้เกียจนะ ขี้เกียจมากด้วย ขี้เกียจกำเริบทุกวัน ผมคิดว่าต้องทำจริงๆจังๆแล้วท่านผู้ชมถ้าแบบไม่ทำจริงๆจังๆแล้วแบบคนดูมันก็จะไม่เพิ่มอ่ะ ในจากที่ผมไปดูมาจาก7คนเพิ่มมา1คนแล้วผมก็ดีใจนะเขาถึงมันจะเพิ่มมาแค่คนเดียวก็ตามนะ แต่แบบ อยากให้คนมันเยอะอะ อยากให้มันดูกันเยอะๆให้มอบความสุขกับผู้คนนะผมอยากเป็นอย่างนั้น ให้คนดูแล้วมีความสุขแค่นั้นผมก็ดีใจแล้ว ก็ ที่ผมมาเล่นSeven Knights เพราะผมชอบเล่นเกม Seven Knights อยู่แล้วตั้งแต่ Seven Knights ภาคแรกแล้ว Seven Knights 1แล้วก็ยังมี Seven Knights Idol มาอีกอันนี้จำชื่อได้แล้ว ก็ดีเดี๋ยวภาคใหม่ก็จะมาวันที่22สิงหานี้ไหม อันนี้วันที่17น่าจะ22สิงหานี่แหละ ใกล้แล้ว อีก5วันน่ะ จะมาแล้วท่านผู้ชม ผมรออยู่ ก็ ที่ผมจะมาในวันนี้ก็มีเหตุผลรายง่ายก็คือ มีตัวที่ว่าบันเซลใช่ เป็นฝาแฝดนะ ที่จริง Seven Knights จะมีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นเหมือนตัวหนึ่งนะตัว ชื่ออะไรผมลืมไปแล้วไอ้ตัวนั้นนะ ไอ้ตัวที่เป็นทูตสวรรค์กับปีศาจนะชื่ออะไรสักอย่าง เดี๋ยวก็เซิร์ฟเกาหลีก็จะปิดแล้วฮะ Seven Knights 1เซิร์ฟเกาหลีไม่รอแล้ว มันตายไปแล้วนะผมว่าเศร้าที่สุดแหละ ในโลกใบนี้ รักที่สุดในชีวิตเลย Seven Knights เนี่ยวานิซ่าก็ rerun แล้วด้วย สุขาวดีอเวจีนะ เนี่ย ก็จะมีพวกพระเอกกับพวกนางเอกด้วยเนี่ย กาบิมารุ งาชิงาเออโอ้นั่นมันตัวช้าใช่ไหมผมมองไม่ค่อยชัดนะ ซางิริอ๋อ ผมอ่านไม่ค่อยชัดนะตา ผมก็มีอยู่ น่าจะได้แค่ไม่กี่น่าจะได้แค่2 ดาวเนี่ย โอ้แย่ละ ผมก็มี1 ล้านกว่า1,300,000เพชรเลยนะเก็บไปเยอะ แล้วก็มีหลีไปให้เข้ามา มีแค่นี้ตัว rerun ตัว rerun ก็คือวานิซ่าส่วนตัวใหม่ก็คือบันบันเป็นบอล เนี่ยบันแล้วก็บันเซลแต่สมัยSeven Knights 1ผมชอบเรียกว่าบัน and บอลนะ ใครจะเรียกไงมันก็แล้วแต่คน แล้วก็มีหลีไป อันนี้ผมยังไม่รู้นะหลีไปทำอะไรได้เนี่ย มอบบับลุมกด สายระยะใกล้เนี่ย แต่ผมเห็นเขาบอกว่าสามารถเอาไปลงไอ้ลงอะไรนะ ไอ้บอสกิลได้ หลีไปเป็นตัวตีบอสกิลเลย ลง arena ให้เขาบอกไม่ค่อยไหวมั้ง แต่ถ้าเป็นอย่างเนี้ย เรียบร้อย โกงอยู่นะถ้าใครดาวเยอะๆผมขอแนะนำนะว่า ใครที่มีเพชรเยอะ สุ่มอะไรก็ได้บันเอามาลง arena อย่างน้อยคุณก็ควรอยู่ rank ประมาณสัก แป๊บนึงนะ ผมอยู่ประมาณ silver 3แล้วเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมต้องรีบลงก่อนไม่ไหว โอ้ยร่างกาย ก็ อย่างน้อยก็อยู่ให้ rank ประมาณ silver ก็ได้เพราะผมจะค่อยๆไต่ไปผมยังจัดทีมได้แค่นี้ จัดทีมตั้งแต่ตอนเล่นเริ่มแรกเลยทีมเริ่มต้นเลย ทีมของสำหรับผมอ่ะอ๋อมีอันนี้อยู่ คลิปนี้มันอาจจะไม่ยาวมากนะเพราะว่าผมทำไม่ไหว ไม่สบายด้วยรอหายก่อนเดี๋ยวผมจะทำแบบเต็มที่เลย เอาให้มันสดๆไปเลย แต่ผมมาหายไปนานแล้วนะ ขี้เกียจจริงๆเลยตัวเรา ขี้เกียจจนรังเกียจ เดี๋ยวนะผมแป๊บนึงก่อนโอเคครับ monster เดี๋ยวผมต้องไปเปิดก่อนรีไปเดี๋ยวผมก็ต้องเปิดนะ เนี่ยผมเก็บไว้รู้ทำไมตั้ง12,000ไงคิดดูดิ เพื่อให้ได้ไอ้นี่นะ เลเวลนะ เนี่ยนะแป๊บนึงนี่ไงอัตราการเรียกก็เพิ่มขึ้นนะ แต่มันไม่ค่อยเยอะ แต่มันก็พอได้อะ แป๊บนึงนะต้องเรียกก่อนเมื่อกี้ ผมเรียกแค่2 ครั้งนะต่อวันนะ เมื่อกี้ผมเปิดไป30แต่ผมจำได้ว่าถ้าไอ้พวกเติมเยอะมันจะมีให้สุ่มแบบกี่ครั้งได้ตรงเนี้ย จาก30เป็น100ครั้งป่ะไอ้ที่มันเสียเพชรเยอะ สุ่มอย่างไอ้พวกเติมเยอะดี แต่สายฟรีอย่างเราก็ดีเหมือนกัน ไม่เปลืองเงิน เอาเงินนั้นไปซื้อข้าวดีกว่านะใครที่แบบไม่ใช้เงินเยอะ พูดตรงๆ เกมแม่งกินตังค์ผมเหลือเกินอะพูดตรงๆนะ แม่งโคตรกินอะ ไม่ไหวอะ ผมทนตังค์ไม่ไหว แต่ผมตังค์เยอะนะป่านนี้ผมเติมแหลกไปแล้วอะบอกตรง dungeon ผมก็อยู่ประมาณนี้แล้วเนี่ยพวก dungeon ใช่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 แล้วจะว่าไป ไอทีมอย่างเงี้ยอ่ะทีมนี้นี่คือทีมของผมนะใครจะลองจัดตามก็ลองดูนะ ทีมเดี๋ยวนะทีมมันแรกที่ผมจัดอยู่ไหนนะ ผมไม่ได้ save เอาไว้นะเดี๋ยวผมจัดให้ดูเลย ใครจะลองเอาไปใช้ก่อนก็ได้นะ นั่นคืออารีนะ อารีมีความสามารถ ในการอมตะนะ ถ้าไม่ถูกโจมตีนะ ก็คือมันไม่มี cooldown มันก็คือใช้ได้ตลอดนั่นแหละเป็น infinity อย่างหนึ่งเลย เป็นไม่ได้ผมจะให้จับคู่กับตัวนี้ดีกว่าไหนอยู่ไหน เป็นตัวสาย stun ชั้นยอดที่สุดในเกมแล้วเนี่ยที่เห็นอะแม่งมีแต่ stun นี่เลย อยู่ไหนวะเอ๊ะ มันชื่อไซคอบอะไรไหมอ๋อเนี่ยโคบ เนี่ยไอ้โคบเนี่ย หมดสติหมดสตินะเอาคิดดูหมดสติ แม่งมีแต่หมดสติ ก็จัดไปก็ได้ เกมเนี่ยหลักๆเลย ก็ส่วนมากก็เอาไอ้พวกนี้มาต้องเอาพวก buff ต่างๆมา ไม่ว่าจะเป็นหมิงหมิงพวกตัวเริ่มต้น เพิ่มพลังโจมตีสุดท้ายเนี่ยอลิส อันนี้เป็นสายระยะไกลเพิ่ม critical แล้วแต่คุณเลยนะว่า จะใช้ทีมแบบไหนนะแล้วแต่ ระยะใกล้ระยะไกลมันก็ อยู่ที่ตัวของทุกคนนั่นแหละ ซีตันผมไม่ได้ใช้เลย ผมจะเอาไปลงไอเขาเรียกว่าอะไรวะ <coughs> เฮ้ยแย่แล้วกู มันเช่นอุปกรณ์เนี่ยไอ้ดันเนี่ยมันต้องใช้ซีตันหนึ่งครั้งจำได้ มันต้องใช้ซีตันด่านไฟ ล้างสถานะให้ตัวเองกับล้างให้สถานะให้กับพวกพ้องเรา และนี่คือทีมปัจจุบันของผมด้วยนะ มีซันลาคุ เอาอีคัสโซ อาร์เธอร์เพนซิกอนลิปโป หงอคงหงอคงเดี๋ยวผมจะเอาออกแล้ว เพราะตัวที่มาแทนหงอคง เทโอแล้วก็ ยอนฮีก็คือ ใช่แล้วครับ สุขาวดีนั่นเอง ตัวสุขาวดีที่ผมเห็นนะ ตัวดีเลยก็ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนนะ เออ ไม่ใช่ อันไหนวะ นี่ไหม เออเนี่ยอันเนี้ยดี สร้างความเสียหาย 1,250%เนี่ยก็ถือว่าดี แต่ตัวที่แรงที่สุดในตอนนี้ก็คือ บันและบอนเซลใครจะเรียกอะไรก็เชิญเดี๋ยวผมเรียกว่าบันแอนบอลเลยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว นี่นะที่จะมาแทน เป็นตัวนี้จะมาแทนยอนฮี ใช่ไหม เอ้ยเออใช่ใช่ใช่ ซังเงลิซังเงลิเออช่างไม่ ไม่เกลียดชื่อพวกแบบญี่ปุ่นสักนิดนึงนะผมอะเรียกไม่ค่อยถูก ถ้าผมก็ว่าผมพูดผิดก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยโอ้ย พูดติดขัดจังวะกู แย่ละ อันนี้มาแทนหงอคง อันนี้มาแทนเทโอนะ เพราะผมจะสุ่มอยู่แล้วแหละแต่ผมลังเลอยู่เรื่องบันแอนบอลนะ กล้าจะเอาลงมา PVP แถมโอ้วันนี้ซ่ามัน rerun rerun ด้วยอยากได้ทั้งสองตัวแหละ ถ้าผมจะสุ่มจริงๆอ่ะผมก็ต้องมี5 ล้านเพชรอ่ะ ไอเนี้ยกันไอเนี้ย1 ล้านเพชรนะรู้ไหมหมื่นโลอ่ะ ไอเนี้ย20,000 โลต้องใช้ล้านเพชรเลย เอ้ยไม่สิ ล้านเอ้ยไม่อันนี้ต้องใช้อย่างละ2 ล้านเออถูกแล้ว เออ โอ้โหดันมาใช้เวลานี้ ผมเก็บไม่ทันหรอกนะบอกให้ เนี่ยลุยด่านเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมไปดู ถ้าลุยด่านอ่ะเนี่ยด่านเยอะอย่างเงี้ยผมอาจจะทันนะ เออว่ะอาจจะทันก็ได้นะผมพูดตรงๆนะอาจจะทันอาจจะทันอาจจะทัน เป็นไปได้เป็นไปได้ มี4 วัน4 วัน 11 วัน ได้ ได้มาแล้วล่ะ <coughs> โอ้แย่กว่าเดิมอีก ก็เอาเป็นว่า ทีมที่ผมแนะนำอ่ะผมก็บอกไปแล้วนะก็มีสองตัวนั้นอ่ะเออสองตัวนั้นอ่ะสบายแหละแค่มีสองตัวนั้นอ่ะเชื่อผมเถอะ ผมผ่านมา ตั้งแต่ด่านเนี่ย ผมผ่านมายัน แค่ด่านเนี่ย แต่จริงมันอาจจะไปต่อได้อีกนะแต่ผมเอาออกนะเพราะผมได้พวกลิปโป้มาแล้วอะลิปโป้แต่ผมยังดาวแรกอยู่นะ ให้ไปอัพ critical นะ บอกตรง อย่าอัพนะ อย่าอัพไอ้พวกความเพิ่มความเสียหาย critical นะ พูดเลย แต่ว่าถ้าเรา late game อะ ท้ายๆเกมอะเราจะได้ critical เยอะอยู่แล้ว อันนี้ผมมี 10%นะ critical ได้มาจากตรงนี้เลยทุกคน นี่ดูดิ ได้มาจากตรงเนี้ย เดี๋ยวผมก็ต้องอัพอีกเนี่ย เพื่อให้ได้เงินเยอะๆมาอัพ stat ให้กับตัวละคร ก็เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะผมไปแล้ว บ๊ายบาย